ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูดวงกับพี่หมอน้ำหวานนะ พี่หมอน้ำหวานจะมาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้ในวันนี้ของทุกคนว่าเป็นไงบ้าง เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะ ก็ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีก็ปล่อยผ่านไปนะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้5ใบก็แล้วกันเรื่องการเงินนะคะ ถ้าใครผ่านมาเห็นก็มาแวะดูแบบว่าไพ่ดึงดูดใจคุณแล้วอาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้นะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้เหอะนะคะ ตอนนี้มาดูไพ่ใบแรกการเงินวันนี้เขาบอกว่าเห็นไหมมันขึ้นไพ่สี่เหรียญแปลว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบประหยัดเรื่องการเงินก็แล้วกันต้องประหยัดหน่อยในช่วงนี้นะคะ วันนี้นะคะ ประหยัดเรื่องการเงินนิดนึงนะแล้วก็เหมือนต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายหรือไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงพลังงานหรือเหมือนแบบอยากจะเก็บเงิน หรือมีการวางแผนเรื่องการเงินอะไรบางอย่าง อยากจะเก็บเงินให้มันได้ตามเป้าอะไรอย่างเงี้ยนะไพ่สี่เหรียญนะคะค่ะตอนนี้มาดูใบที่2เลยไพ่บอกแล้วจ้ะใบที่2อยู่ในช่วงหมุนเงินแปลว่าคุณอาจจะแบบค่าใช้จ่ายเยอะวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะก็ช่วงนี้นะก็ถือว่าหมุนเงินใบนี้2เหรียญแปลว่ามันจะผ่านไปได้ก็แล้วกันเรื่องการเงินแต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย ถ้าวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างดีเนี่ยการเงินหมุนไปได้ผ่านไปได้ไม่ต้องกังวลใจนะคะไพ่4เหรียญแล้วมา2เหรียญแล้วนะคะ เรื่องการเงินนะคะตอนนี้มาดูอีกใบก็คือ Queen of the World แปลว่าวันนี้เรื่องการเงินของคุณในวันนี้คุณอาจจะมีโชคมีดวงนะโชคดวงของคุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยก็ วันเดือนปีเกิดอายุของคุณแหละให้โชคแล้วก็เขาบอกว่าไพ่ใบนี้ลงทุนทำธุรกิจอะไรวันนี้เห็นกำไรเห็นการงอกเงยของกำไรเห็นเงินได้เงินนะวันนี้เน้นไปเรื่องงานก็แล้วกันนะแล้วก็การเงินวันนี้มีความรู้สึกว่าขยับมากขึ้นกว่าวัน2วันที่ผ่านมา2วันที่ผ่านมาเนี่ยมันฝืดวันนี้มันมีความรู้สึกว่าดีขึ้นก็แล้วกันเนาะค่ะได้ไพ่ Queen of the World ถือว่าดีเลยนะไพ่3ใบแต่ใบนี้จะเหนื่อยหน่อยแต่จะผ่านไปได้มันเป็นไพ่แบบแห่งความพลังงานแห่งต้องระวังระมัดระวังแล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้มาดูใบนี้นะคะไพ่ใบที่2ถ้วยแปลว่าคุณน่ะเรื่องการเงินถ้ามีปัญหาไม่ต้องห่วงจะมีคนใกล้ชิดมีคนรักคนที่แบบเขาเรียกอะไรมีคนคอยหนุนก็แล้วกันอยู่ที่ว่า คุณจะกล้าเอ่ยหรือเปล่าเพราะจริงๆคุณชอบแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไม่อยากพึ่งพาใครชอบหายใจด้วยจมูกของตัวเองมากกว่าไพ่แบบนี้แต่จริงๆถ้าเอ่ยหรือพูดมาหรือมันสะดุดจริงๆไม่มีทางออกถามว่าเขาช่วยมันช่วยแต่คุณเป็นคนที่แบบมีศักดิ์ศรีอะไม่เอ่ยปากอะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครขอช่วยตัวเองไม่ถ้าไม่ไหวจริงๆไม่ขอดิ้นด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไพ่แบบนี้แต่ถ้าเอ่ยไปถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะนะก็เอ่ยไปเขาก็ช่วยไม่เป็นไรนะคะคนรักก็ช่วยแต่บางทีคุณก็แบบเลือกที่จะแก้ไขปัญหาเองเพราะว่าบางทีกับคนรักก็พูดเยอะนู่นนี่นั่นบางทีก็รำคาญเราก็แบบไม่เอาแก้ไขเองดีกว่าอะไรเงี้ย ตอนนี้มาดูใบสุดท้ายผลสรุปเรื่องเงิน ขึ้นไพ่ Queen of the Cup การเงินของคุณจะผ่านไปได้นะไม่ต้องกังวลใจไม่ว่าจะเจออะไรที่หลายวันที่ผ่านมาไพ่ Queen เห็นไหม Queen ถ้วยหมายถึงความสำเร็จหมายถึงการปล่อยวางหมายถึงการโล่งโปร่งใจเป็นอะไรที่แบบดีแล้วก็ว้าวกับคุณมาว่าหนี้สินไม่ต้องกังวลใจหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะแก้ไขไปได้ประคับประคองไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะเรื่องการเงินนะจ๊ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะก็เรื่องการเงินก็จบไปแล้วพี่หมอดูแล้วก็ค่อนข้างเป็นพลังงานที่ดีนะถ้าใครรู้สึกว่าอยากรับไว้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ไว้ถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนะก็พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปไม่เป็นไรก็ให้มันพลิกจากร้ายเป็นดีถ้าคิดว่าไม่ดีนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมอก็นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพราะว่าเราจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้านะทุกคนนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ